สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันนะคะในช่วงบ่ายสามนะคะ ใครที่ พักเบรกเนาะระหว่างทำงานก็มา upskill ความรู้กันกับครูเปิ้ลนะคะ เพจสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดนะคะ มาพร้อมกับสาระและก็ความรู้ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของเทคนิค สามเทคนิคนะคะ ที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้คุณแบบว่า ทันทีอะแล้วแบบมั่นใจแบบ build state แบบว่าเกินร้อยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าเฮ้ยฉันเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองฉันรู้สึกแบบว่าจะทำอะไรฉันก็รู้สึกแบบลังเลแล้วก็แบบไม่กล้าไปหมดเลยอะไรเงี้ยวันนี้นะจ๊ะมาฟังไลฟ์นี้ดูนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะเทคนิคไม่ยากเลยค่ะสามข้อนี้มันจะสามารถสร้าง แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็บุคลิกภาพของคุณไปได้ตลอดเลยนะจ๊ะโอเคไหมอ่าถ้าใครพร้อมแล้วนะคะฝากไหนดูเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูด้วยนะจ๊ะว่าภาพชัดเสียงชัดกันไหมเอ่ย ใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะจ๊ะเพราะว่างานเยอะจริงๆเลยนะคะโอเค อ่าถ้าใครเข้ามาก็ทักทายกันได้เลยนะคะ อ่าภาพชัดเสียงชัดไหมโอเค อ่ะใครเข้ามาแล้ว say hi say hello กันหน่อยนะคะโอเคไหมวันนี้มากับเทคนิคสามเทคนิคนะจ๊ะที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่นใจได้แน่นอนโอเค คุณประภาสมาแล้วสวัสดีค่ะภาพชัดเสียงชัดนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะ ทำไมความมั่นใจมันถึงมี ผลล่ะทำไมเราถึงอยากจะมั่นใจล่ะเพราะว่าเวลาที่คุณนึกดูนะสมมติว่าถ้ามีคนสองคนน่ะจะไปสมัครงานเนี้ยนึกออกไหมสมมุติว่าเราเป็นอ่าผู้จัดการฝ่ายบุคคล แล้วคนนึงเดินเข้ามาแบบว่า ห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวเดินมาแบบว่าหน้าตาหูตกคอตกมาแบบนั้นกับอีกคนเดินมาแบบว่ามาดมั่นแบบ แบบฉันแบบเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองอะไรประมาณนี้และถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องเลือกบุคลากรคนนั้นเข้าไปสู่ที่ทำงานของคุณนะ คุณจะตัดสินใจเลือกคนคนไหนระหว่างคนที่หนึ่งกับคนที่สอง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการตัดสินจากภายนอกซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีพฤติกรรมนี้อยู่แล้วเนาะคนที่เดินเข้ามาแบบไม่มั่นใจเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยดูแบบไม่ไม่ประทับใจอะประมาณนั้นแต่อีกคนนึงที่ดูแบบมาดมั่นแล้วแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะโอ้แบบบุคลิกมาแบบเป็น friendly เออแบบมันทำให้เรารู้สึกเออเฮ้ยถ้าได้คนลักษณะแบบเนี้ยเข้าไปอยู่ในที่ทำงานมันคงจะมีบรรยากาศในการทำงานที่ดีขึ้นแน่ๆเลยจริงไหมคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเราตอนเนี้ยไม่ว่าจะอยู่ในอ่าบุคลิกเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่วันนี้เราจะลองมาดูกันว่าเราจะปรับแล้วจะทำให้มันดีขึ้นได้ไหมดีไหมโอเคไหมคะอ่ะถ้าใครเห็นแล้วว่าคลิปนี้หรือไลฟ์นี้มีประโยชน์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะมาแมรี่เปล่าโอ้ยสวัสดีแมรี่ <laughs> คิดถึงนะคะคิดถึงนะคะโอเคไม่เจอกันนานเลยนะคะครูก็ครูเปิ้ลก็ คิดถึงทุกคนเลยนะอ่าถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์นะแล้วก็ฝากกด ไปหาเพื่อนๆด้วยแท็กเพื่อนๆมาดูกันนะคะแล้วก็มาปรับบุคลิกของเรากันโอเค อย่างแรกเลยอย่างที่บอกว่าบุคลิกภาพอ่ะมันมีส่วนที่ทำให้คนตัดสินใจเราจากภายนอกแค่ภายในสามวินาทีเองนะ เขาจะรู้ว่าอยากจะคุยกับคนนี้หรือไม่อยากคุยกับคนนี้เพราะนั้นถ้าวันนี้เราเป็นคนที่บุคลิกปิดอ่าปิดคืออะไรคือแบบว่า ใครไม่ค่อยสบตาคนอ่าหรือว่าเขาพูดมาคำนึงเราก็ตอบคำนึงอะไรประมาณนี้คือเราเป็นคนแบบคุยไม่เก่งพูดไม่เก่งซึ่งไม่ใช่ความผิดนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้วิธีว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องคุยคุยยังไงล่ะเราจะเริ่มคุยกับเขาแบบไหนหรือว่าเราจะมีหัวข้อสนทนาอะไรที่มันคุยแล้วมันจะทำให้การสนทนานั้นมันดูแบบไหลลื่นได้นะคะเพราะนั้นวันนี้เราเริ่มเทคนิคง่ายๆกันเลยอย่างแรกค่ะสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอย่างที่ครูบอกไปข้อแรกเลยก็คือท่าทางของคุณเนี่ยค่ะท่าทางของคุณนั่นก็คือ เป็น body language นะคะมันจะทำให้เราอะไร คือทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ย เป็นคนแบบไหนให้คนอื่นมองเข้ามาแบบไหนนะนั่นคือ power pose คือพลังของท่าทางบุคลิกภาพนั้นจะเป็นตัวที่ทำให้คนข้างนอกมองเรามาแล้วก็ตัดสินเราว่าเราเป็นคนที่มีความมั่นใจเด็ดขาดหรือเราเป็นคนที่มีความแบบ ขี้กลัวหวาดระแวงนะคะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ย ตัดสินเราได้จากตรงนั้นเลยเพราะนั้นถ้าวันนี้จริงๆแล้วเราเป็นคนเข้มแข็งนะแต่บุคลิกภาพที่เราแสดงออกมาคือเราแบบนั่งห่อตัวห่ออย่างเงี้ย คนก็จะตัดสินใจว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่มั่นใจ นึกออกไหมเพราะนั้นสิ่งแรกที่เราจะปรับตัวเองได้เลยคือนั่นก็คือบุคลิกภาพของเรานะคะคือการนั่งการแบบนั่งให้แบบเอออกอกผายนิดนึงนะนิดนึงไม่ต้องแบบว่าแอนหรืออะไรขนาดนี้มันก็จะดูเกินงามนะคะเราก็นั่งให้แบบพอดีพอดีดูสง่าแล้วก็แบบว่ามีท่าทางนิดนึงให้มันดูแบบว่า เออคนนี้ดูแล้วแบบเป็นคนมีบุคลิกที่ดีนะไม่ใช่แบบว่านั่งไปก็แคะขี้มูกแคะหูแคะอะไรไปซึ่งมันทำให้ ตัวเราเองก็ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นนึกออกปะมันเป็นนิสัยแค่แบบเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเราเผลอเผลอแสดงออกมานะคะและท่าทางนี้มีอะไรได้อีกอย่างเช่นนี่ไง การที่เราแบบมีความกระตือรือร้นรอยยิ้มที่เรามีเนี่ยคือมันจะแบบว่าเป็นสิ่งที่สื่อออกไปเลยว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นคนแบบ friendly นะฉันนี่แบบว่าโอเคฉันเป็นมิตรกับเธอนะเข้ามาได้ฉันไม่กัดเธออะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะโอเควันนี้ถ้าใครไม่ค่อยยิ้มอ่ะคือครูก็อยากจะบอกเทคนิคนิดนึงคือแบบเวลาที่เราเจอคนแปลกหน้าและเราแบบยังไม่รู้จักเขามากอะไรเงี้ย ยิ้มเบาๆยิ้มแบบว่าเออทักทายแบบเออฉันเป็นมิตรนะอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ใช่แบบว่าไม่รู้จักก็แบบเฮ้ฉันอะไรอันมันก็เกินงามจริงป่ะแบบไอ้คนนั้นก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยอะไรอินนี่ฉันไม่รู้จักแกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นอะไรที่แบบเกินพอดีอ่ะมันก็จะ มันก็จะดูแบบไม่จริงใจเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบมีบุคลิกที่มันแบบ กำลังงามคือแบบว่าก็ไม่ใช่แบบว่าไม่มั่นใจนะฉันก็เป็นคนมั่นใจแต่แค่ฉันแบบ แบบว่า เข้าใจว่าเหมือนกับว่ามีม่านนิดนึงอะประมาณนั้นเพราะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องปรับเลยนะคะก็คือในเรื่องของท่าทางนะ power pose เนี่ยมีความสำคัญมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะช่วยให้ตัวคุณเองอะ เป็นคนที่ดูดี คือดูดีด้วยแบบว่าบุคลิกภาพของคุณบางคนอาจจะไม่ใช่คนหน้าตาที่สะสวยบางคนอาจจะไม่ใช่แบบว่าเออ ไม่ใช่คนสูงยาวหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างจะถูกกลบไปหมดเลยด้วยบุคลิก นึกออกไหมคือแบบบางคนเนี่ยไม่ได้ perfect ในเรื่องของ body นะเรื่องร่างกายบางคนอาจจะสูงมากบางคนอาจจะเตี้ยบางคนอาจจะสูงหรือว่า แต่ว่าบางคนอาจจะคล้ำบางคนอาจจะขาวอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบุคลิกเนี่ยมันจะตัดทุกอย่างทิ้งไปหมดเลยมันจะอยู่ที่สิ่งที่คุณโพสต์ออกมานะก็คือมันจะออกมาจาก ความเป็นตัวของคุณนั่นเองนะคะโอเคข้อแรกอย่างที่บอกเนาะนั่งสง่าหน้าเชิดได้แต่ไม่ต้องเชิดจนแบบว่ามองดาวเลยนะคะไม่ใช่ก็คือแบบไม่ใช่แบบนั่งคอตกอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็คือนั่งอาจจะระดับเสมอเสมอกันอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเรามองคนแล้วมองแบบเนี้ยก็จะกลายเป็นแบบเรามองคนด้วยหางตา ก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามั่นใจเกินไปเราหยิ่ง มันมีความ ศิลปะของมันอยู่เนาะเพราะนั้นในการที่จะใช้บุคลิกภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องพอดีพอดี นะคะโอเค อ้าวแล้วพอเราได้ท่าทางในการโพสต์ที่ดีแล้วล่ะเราควรจะทำอะไรต่อนะที่จะช่วยเสริมให้ความมั่นใจนั้นมันยิ่งแบบ เรารู้สึกยิ่งภูมิใจยิ่งมั่นใจในตัวเองอย่างที่สองนั้นก็คือความเชื่อของคุณค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อ ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีดีเออฟังให้ดีนะเป็นคนที่มีดีมีดียังไงคือคนบางคนเนี่ยพอรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีคุณค่าเขาก็จะรู้สึกว่า ฉัน เป็นคนไร้ตัวตน ฉันคงไม่มีใครเห็นฉันหรอกไม่เห็นค่าฉันหรอกคือคุณก็จะยิ่งดูถูกแล้วก็ทำร้ายตัวเองนึกออกไหมเพราะนั้นมันก็จะไปกระทบของเรื่องบุคลิกภาพด้วยด้วยเช่นกันเพราะว่านั่นก็คือความเชื่อของคุณอ่ะมันเป็นตัวที่แสดงออกมา นึกออกไหมคะไม่ว่าจะเป็นความคิดในเรื่องของเกี่ยวกับตัวคุณเองแล้วก็ความคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ คุณกำลังจะทำ นะเพราะนั้นอะไรก็ตามที่คุณทำแบบไม่มั่นใจทำแบบว่าไม่เชื่อว่าคุณทำได้อะ ภาษากายคุณที่ออกมา บุคลิกภาพที่ออกมามันก็จะบอกว่า ฉันไม่มั่นใจ เก็ตยังโอเคไหมเพราะนั้นสิ่งที่จะต้องค่อยๆปรับนั่นก็คือเรื่องของ ความเชื่อในตัวคุณนะคะความเชื่อในตัวคุณเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะ ความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ครูจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ แตกต่างกันในแต่ละบุคคล บางคนเชื่อในสิ่งที่ ไม่เหมือนคนอื่น อ่ะแต่บางคนก็เชื่อในสิ่งที่ มันไม่น่าจะเป็นจริงได้เพราะนั้นความเชื่อมันเกิดจากอะไรอ่ะถ้าความเชื่อเนี่ยก็ต้องพูดกันแบบค่อนข้างเจาะไปอีกเนาะเพราะความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ในอดีตของคุณ การเลี้ยงดูนะคะวัยเด็กเนี่ยโอเค ประสบการณ์ที่คุณได้เจอนะไม่ว่าจะเจอในเรื่องของการจากปู่ย่าตายายจากพ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สอนเรื่องนั้นเกี่ยวกับคุณนะบางคนอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยฉันจะต้องก่อนออกจากบ้านเนี่ยฉันจะต้องไหว้พระก่อน เออเคยเจอไหมเคยเจอคนที่มีความเชื่อแบบว่า ทุกอย่างจะต้องอิงในเรื่องของพิธีกรรมเรื่องของอ่า คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยอะว่าเออถ้าเกิดฉันก้าวขาออกจากบ้านด้วยเท้าขวานะวันนี้ทั้งวันฉันจะโชคดี ถามว่า เขาผิดไหมที่เชื่อแบบนั้นไม่ผิด ไม่ผิดเลยเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่วัยเด็กนึกออกไหมคะแต่ถามว่าแล้วถ้าเราไม่ทำแบบเขาอะเราจะผิดไหม ที่เออฉันไม่เชื่อว่าฉันจะต้องไหว้เขาเรียกว่าจุดธูปก่อนออกบ้านอะไรเงี้ยฉันจะผิดไหมคุณก็ไม่ผิดเช่นกันเพราะนั้นความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลบุคคลเลยนะ ตราบใดที่ ตราบใดที่ความเชื่อนั้นไม่ไป คุกคามคนอื่น โอเคไหม อ่าเพราะอะไรบางคนเชื่อว่าเฮ้ย ถ้าฉันได้อ่า ถ้าฉันได้อะไรดีอะชิมเนื้อทารกอะไรเงี้ยฉันจะเป็นอมตะอย่างเงี้ยความเชื่อแบบเนี้ยสมมติเกิดขึ้นจริงๆมีคนเชื่อจริงๆว่าฉันอยากหน้าเด็กฉันอยากเป็นอมตะฉันจะต้องกินเด็กทารกเงี้ย ถ้าอันเนี้ยเขาเรียกความเชื่อที่ ไม่ดีแล้วเพราะอะไรเพราะมันไปทำร้ายคนอื่นเพราะมันไปทำลายคนอื่นจากความเชื่อของคุณเองนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกว่าเออ อ่าเชื่อในเรื่องที่แบบทางบ้านสอนมาว่าจะ อ่าวันพระนะจะต้องแบบว่าอะไรอะ สมมุติมีเด็กมีเด็กที่ว่ามีอะไรแบบ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็น ตุ่มๆอะไรขึ้นมาทำตัวหรือเป็นไฝเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาเชื่อว่าเฮ้ยทุกวันพระนะ จะต้องเอาแบบแหวนที่มีลักษณะปิดปิดอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปครอบไว้แล้วต้องอะไรแบบ มันจะไม่โตขึ้นเคยได้ยินไหม <laughs> เคยได้ยินไหม คือครูเคยได้ยินไงครูเคยได้ยินแบบเออมันมีความเชื่อที่แบบส่งต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ถามว่ามันพิสูจน์ได้ไหมมันก็ไม่ได้มีหลักฐานว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงแต่เขารู้สึกว่าถ้าเขาได้ทำตามนั้นแล้วมันสบายใจอะ เก็ตปะ เพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันทำแล้วเรารู้สึกว่าเออแม่งทำแล้วสบายใจ แต่ไม่ไปคุกคามหรือลุกลานสิทธิคนอื่นคุณทำได้เลยโอเคปะอ่าเพราะนั้นเรื่องความเชื่อก็คือเป็นจุดนี้นะเพราะนั้นความเชื่อของคุณที่มันจะช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นใจ มันจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนั่นก็คือเรื่องที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเออฉันเนี่ย เป็นคนเก่ง ฉันเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจฉันเนี่ยทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จ นี่ไงนี่คือสิ่งที่ความเชื่อดีๆที่คุณสับคือเรียกว่า เสพอะเสพเข้าไปในตัวเองบอกตัวเองทุกวันบอกตัวเองทุกวันบอกแบบนี้ทุกวันจากการที่คุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจ จากการที่คุณรู้สึกว่าเออทำอะไรก็รู้สึกแบบล้มเหลว นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองว่าเออก็ฉันมันทำไม่ได้ฉันมันไม่ได้เรื่องเป็นสิ่งที่คุณสั่งตัวเองทั้งนั้นเลยเพราะนั้นตัวนี้แหละเป็น point สำคัญ สำหรับที่จะเปลี่ยน ทุกอย่าง นะคะเพราะนั้นสิ่งแรกถ้าคุณแบบว่ายังเชื่อในสิ่งที่เป็นความลบๆอยู่อ่ะเป็นยาพิษอยู่ ชีวิตคุณก็จะเจอแต่เรื่องพวกนั้นเพราะนี่คือเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์กันมาเยอะแล้วเนาะเรื่องของพลังงานคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปแบบไหนเราก็จะได้สะท้อนกลับมาแบบนั้นนะคะ Action เท่ากับ reaction จำคำนี้ไว้เลย Action เท่ากับ reaction นี่เป็นกฎธรรมชาติ เป็นกฎที่แบบว่าแน่นอนที่สุด เหมือนเราขว้างลูกบอลไปแรงๆ มันก็จะกระดอนกลับมาหาเราแรงๆ เปรียบเทียบแบบนั้นเลย เหมือนเราคิดว่าตัวเองแบบเป็นคนไม่ดี แล้วเราก็บอกตัวเองทุกวันเหมือนขว้างลูกบอลไปขว้างลูกบอลไปมันก็กลับมาหาเราแบบนั้น เออใช่ใช่ก็แกเป็นคนไม่ดีเพราะแกอยากเป็นแบบนั้น สมองเราจะจำว่านี่แหละคือสิ่งที่เจ้านายฉันอยากได้ โอเคไหม เพราะนั้นถ้าคุณไม่ได้อยากเป็นคนแบบนั้น คุณก็จะต้องไม่ใส่ความเชื่อที่ผิดๆแบบนั้นเข้าไปนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วในสองข้อ หนึ่งคือพลังของ power pose อย่างที่สองคือพลังของความเชื่อ belief นั่นนะ ส่วนที่สามล่ะ นั่นคืออะไร ส่วนที่สามนั่นก็คือพลังของภาษากายนั่นเองนะคะ ภาษากายแล้วก็ภาษาที่เราใช้พูดนี่แหละ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริม สามพลังนี้แหละ ภาษากายที่บอกก็คือการที่แสดงออก acting power pose คำพูดที่บอก language นี่ก็คือการที่คุณพูดกับตัวเอง การที่คุณบอกกับตัวเอง มันก็คือจะบอกกับคุณแบบที่คุณต้องการจะเป็นนะคะ ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่มั่นใจ ฉันเป็นคนขี้กลัว ฉันไม่อยาก ฉันไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ ตัวคุณ สมองคุณก็จะตอบสนองแบบนั้นกับคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่กล้าที่จะทำนะ แต่ฉันรู้ว่าถ้าฉันทำมันแล้วเนี่ย มันจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ฉันจะได้ทำอะไรใหม่ๆ และฉันจะได้เรียนรู้อะไรที่ฉันยังไม่เคยได้ลองทำเลยอะ ถามว่ากลัวไหม ฉันกลัวมากเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากทำ ฉันทำได้ เออ แบบเนี้ย พอคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเก่งแล้วนะเนี่ย ฉันทำได้แค่นี้ ฉันทำแบบที่ไม่เคยได้เลยจากศูนย์ แต่วันนี้คุณทำได้ถึงห้า คุณก็บอก โห วันนี้ฉันเก่งจังเลย ฉันทำมันสำเร็จไปต้องห้าแน่ วันรุ่งขึ้นคุณก็ ฉันจากห้า ฉันขึ้นไปเป็นสิบ โอ้ ฉันเก่งจังเลยที่ฉันทำได้จากศูนย์ขึ้นมาถึงสิบได้ เก็ตไหม นี่คือสิ่งที่คุณเติมให้กับตัวเองทุกวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่เริ่มทำสิ่งนี้ คุณไม่เริ่มให้ action ที่ดี ไม่เริ่มคิดเชื่อในสิ่งที่ดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นก็คือความไม่มั่นใจที่คุณเจออยู่นั่นเอง มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงพวกนี้ คุณจะต้องค่อยๆทำแบบเนี้ย เหมือนค่อยๆฝึกอะค่ะ ฝึกมันทุกวันทุกวันนี่ ครูบอกเลย ถ้าคุณทำได้นะคะ อย่างน้อยวันละ ห้า ถึง ยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ คุณจะแบบว่าเริ่มสร้าง state ให้กับตัวเองนะคะ ในการสร้าง state ตัวนี้มันจะต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการที่จะทำนะคะ โอเค อ่าวันนี้อ่ะถ้าใครฟังแล้วเริ่มเข้าใจและเริ่มเข้าใจว่าอ้อ พลังแห่งความสำเร็จพลังแห่งความมั่นใจนี้มันเริ่มสร้างจากตรงไหนนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆสามวิธีนี้นะคะเอาไปเริ่มทำได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคุณทำสามสิ่งนี้ได้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมานั่นคือความ state คือสภาวะอารมณ์คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยโอ้ยฉันทำได้ฉันมั่นมั่นฉันมั่นใจเพราะนั้น state ของคุณคือจะรู้สึกอะไร มั่นใจไง มั่นใจว่าเออฉันได้แล้วฉันทำได้แน่ๆอ่ะพอเกิด state ปุ๊บคุณทำอะไรคุณ action คุณทำเพราะคุณกล้าและคุณมีความมั่นใจที่จะลงมือทำและคุณจะทำทันทีเนาะเมื่อคุณลงมือทำมันก็จะเกิดอะไรคะ เกิดผลลัพธ์นั่นเองนะคะเพราะนั้นในการที่เราทำแล้วเราเชื่อมั่นแล้วเราลงมือทำแบบเต็มที่ด้วยความมั่นใจเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะทุกคนเข้าใจอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะใครเข้าใจกดหัวใจรัวๆมาให้นิดนึงนะคะว่าโอเค power pose belief แล้วก็ language นั้นนะคะมันมีความ สัมพันธ์กับตัวเรายังไงมันมีความสัมพันธ์กับความมั่นใจของเราแบบไหนนะคะเพราะนั้นถ้าเรารู้แล้วเริ่มฝึกนะคะวันละห้านาทีถึงยี่สิบนาทีทุกๆวัน ทุกๆวันเพราะอะไรเพราะการฝึกอย่างสม่ำเสมอทุกวันถ้าคุณทำได้ยี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องนะครูบอกเลยว่ามันเป็นการ build state ให้กับตัวเอง นะคะ build state อย่างเช่นจากที่เราไม่มั่นใจพอเราได้ลองทำแบบนี้ทุกต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง วันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเออเรามั่นใจขึ้นแหละเรารู้สึกที่จะแบบเก่งขึ้นละเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะกล้าทำในสิ่งที่เราเคยไม่กล้าทำโอเคปะเพราะนั้นนะสิ่งที่ครูบอกคุณก็คือ how to build confidence นะคะก็คือสามเทคนิควันนี้เราก็จะบอกสรุปง่ายๆเลยนะคะอย่างแรกให้คุณลองทำก่อนก็คือการฝึก power pose อย่างที่สองนั่นก็คือการฝึกในเรื่องของ belief ของตัวเองนะคะและอย่างที่สามก็คือการใช้ language นะคะก็คือภาษา ที่เราจะใช้พูดกับตัวเรา ให้เป็นแบบไหนอย่างที่ตัวเราต้องการจะเป็น โอเคไหมเพราะนั้นถ้าคุณทำครบสามข้อที่ครูบอกคุณนะจ๊ะคุณจะได้ผลลัพธ์คือความมั่นใจ อย่างที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะคะโอเคเพราะอะไรเพราะว่าในการที่เราสร้างสามสิ่งนั้นที่ทรงพลังมากๆนะมันจะสร้างสภาวะ สภาวะอารมณ์คนเรานะคะเดินตามสภาวะอารมณ์ของเราอย่างเช่นอะไรอ่ะอย่างบางวันเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าโอ้ยวันนี้ทำไมท้องฟ้าสดใสสดชื่นจังเลย วันนั้นทั้งวันคุณจะรู้สึกอะไร สดชื่นไงเพราะเรารู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยสภาวะ state ของคุณคือเฮ้ยมัน happy อ่ะชีวิตวันนี้มันช่างเป็นวันที่แสนดี ทั้งวันคุณก็จะมองอะไรแบบดีไปหมดเลยแต่ถ้าวันไหนที่คุณตื่นมาพร้อมกับความเบื่อหน่าย ตื่นมาพร้อมกับโหเฮ้ย ใบแจ้งหนี้เต็มเลย เอ้ยเครียดจังเลยแบบนั้นอะความรู้สึกที่คุณ คิดตั้งแต่เช้าที่คุณตื่นขึ้นมาสภาวะอารมณ์ตอนนั้นคือคุณรู้สึก ดาวใช่ไหมดาวกว่าสภาวะอารมณ์แรกถูกไหมเพราะนั้นในวันนั้นทั้งวันคุณก็อาจจะอยู่ช่วงความรู้สึกแบบเหนื่อยๆเหนื่อยๆหรืออาจจะ drop ลงไปเลยก็ได้นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพยายามฝึก นั่นก็คือรักษาสภาวะ state ของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า สูงหน่อยนะคะเพราะว่า high state มันจะช่วยดึงดูดสิ่งที่ดีๆกลับมาหาเรามากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่ะเรื่องเงินนะดึงได้นะดึงดึงได้จริงๆเพราะว่าอะไรเวลาที่เราแบบอ่าอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดีอ่ะเราจะยิ้มใช่ไหมยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วสภาวะอารมณ์ที่เรามีความสุขแบบนั้นนะ มันเป็นคลื่นเดียวกับเงิน อันนี้เป็นเรื่องของพลังงานที่อยู่ในคลื่นเดียวกันและมันเป็นคลื่นที่สูงที่สุดด้วยนะคลื่นของความสุขเนี่ยเพราะนั้นเราจะถึงถึงจะแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ในคลื่นของความสุขมากเพราะว่าอะไรเราไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้ตลอดเวลาแต่ถ้าใครนะรู้เคล็ดลับนี้นะ แล้วเอาเรื่องนี้ไปฝึก เฮ้ยไม่ได้ว่ะวันนี้ถ้าฉันทุกข์เงินจะไม่เข้าถ้าฉันทุกข์ความสุขฉันจะหายไปแล้วคุณ control แบบนี้ไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้นะ คุณรู้ไหมว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่ ละเรื่องที่ทุกข์ได้เร็วมากๆคือคุณจะรู้สึกว่าเรื่องที่ผ่านมามันก็แค่แค่นั้นเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เข้าใจยังเพราะนั้นถ้าเกิดคนไหนที่รู้เคล็ดลับนี้แล้วเอาไปใช้นะเนี่ยมันเป็นคีย์แพงมากๆคือมันช่วยตัวแบบคือช่วยให้เราเป็นคนที่แบบว่า ตัดเรื่องที่มันลบๆไปได้เร็วมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบคิดลบชอบจำเรื่องไม่ดีฝังใจเอาไปนอนเครียดให้ทำตัวนี้อย่างเนี้ยทุกวัน และครูบอกเลยว่านอกจากคุณจะได้เรื่องความมั่นใจนะคุณจะได้เรื่องสภาวะ state ที่แบบว่าอยู่ในช่วงเดียวกับคลื่นพลังงานที่สูงที่สุด นั่นก็คือการดึงดูดสิ่งที่ดีๆคือเงินเข้ามาหาเรา นะคะโอเคอ่ะถ้าวันนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะได้รู้เคล็ดลับเทคนิคสร้างความมั่นใจและแถมเทคนิคการดึงดูดเงินไปอีกนะแล้วฉะนั้นคุณก็รู้แล้วว่าเอ้ยฉันจะต้องรักษา state เพราะอะไรการรักษา state ทำให้เกิด action ที่ดีใช่ไหม action คืออะไรก็คือการกระทำที่คุณจะทำหลังจากที่คุณได้รู้สึกแล้วเพราะนั้นผลลัพธ์ที่ตามมามันจะออกมาดีอย่างแน่นอนนะคะโอเคอ่ะวันนี้มาให้ key ที่ มีประโยชน์กับทุกคนนะจ๊ะแล้วก็ถ้าคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าจะแชร์เก็บไว้ดูว่าหรือส่งต่อให้เพื่อนๆครูขอให้ทุกคนช่วยกันกดปุ่มแชร์เลยนะคะแล้วก็ไปติดตามกันในเพจสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดนะจ๊ะส่วนใครที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้หรือไม่จัดการความคิดที่มันอยู่ในหัวไม่รู้คืออะไรครูแต่มันรู้สึกว่า นอนไม่หลับเครียดนอนนี่คิ้วชนกันเลขแปดเลยแล้วอยากจะ ออกมาจากสภาวะนั้นสักทีนะคะให้คุณมา mentor หนึ่งต่อหนึ่งได้นะคะมันจะช่วยเรื่องของ คือจะครูจะใช้เทคนิคของการที่จะเขาเรียกว่า เอ็น แอล พี นะคะเพื่อจะช่วยดึงคุณให้ออกไปจากสภาวะอารมณ์ลบๆโดยที่ทำออกมาจากจิตใต้สำนึกของคุณนะคะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้โอเคสวัสดีค่ะแม่แหม่มสวัสดีค่ะคุณสิริสิทธิ์นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์นะคะโอเควันนี้ครูบอกเนาะให้คีย์แพงนะไปตามดูนะใครพลาดไลฟ์นี้นะคุณจะแบบว่า เทคนิคดูดเงินน่ะไม่เอาเหรอใช่ไหมอ่าไปตามดูนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าคนที่ติดล็อกเรื่องที่ทุกข์ๆแล้วออกเองไม่ได้ลืมเองไม่ได้ ติดต่อมานะคะครูฮารู้สึกตอนนี้ จะมีคิวว่างอยู่ช่วง กลางเดือนกลางเดือนนะโอเคคือแค่ชั่วโมงเดียว คุณจะสามารถที่จะปลดปล่อยความทุกข์ที่คุณแบกมายี่สิบปีสิบห้าปีสิบปีได้เลยโอเคไหมอ่ะมันมันไม่ใช่แบบว่าเรื่องเกินจริงหรือว่าเรื่องแบบว่า จับต้องไม่ได้นะคะเพราะเรื่องของ เอ็น แอล พี เนี่ยเป็นศาสตร์ ที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยานะคะตัวนี้เราสามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราได้นะคะโอเคค่ะแล้วถ้าเกิดแบบนี้ใครสนใจก็ ทิ้ง inbox หรือว่าจะติดต่อเข้ามาในเพจก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปหาคุณโอเคไหมคะ อ่ะ มาถึงท้ายไลฟ์แล้วใครมีคำถามอะไรไหม ใครมีคำถามไม่เข้าใจเรื่องอะไรหรือเปล่าคะถ้า ไม่มีเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์หน้าดีกว่าเนาะเพราะว่าวันนี้ก็คือให้ไปเทคนิค สุดยอดเลยนะคะเป็นเทคนิคแพงมากด้วยนะคะโอเคแล้วไงเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ